ก็สวัสดีครับมีพี่ๆหลายท่านนะครับคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากให้ผมทำเคาน์เตอร์แบบเคลื่อนที่ได้นะครับ ก็มาดูครับผม เราก็จะทำเคาน์เตอร์ขายของนะครับ อันนี้เราก็จะเตรียมเหล็กนะครับผมผมใช้เหล็กเอ่อสองคูณสองนะครับทำเป็นตัวโครงโครงสร้างด้านล่างนะครับผมอ่าผมก็จะทำเป็นกรอบสี่เหลี่ยมครับผม งานของผมก็จะทำงานคนเดียวครับ ก็จะค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะครับผม อันนี้ชิ้นงานของผมนะครับ ผมก็จะเชื่อม track ก่อนครับ แล้วพอเชื่อม track เสร็จแล้วเราก็เชื่อมเติมเต็มเลยนะครับผมอ่าสังเกตครับเหล็กที่ผมวางครับ มันก็จะนูนขึ้นมาครับ เดี๋ยวพี่ๆหลายจะรู้เหตุผลว่าที่ผมนูนขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับผม อันนี้ผมก็จะฉับฉากนะครับ จับฉากเพื่อที่จะเชื่อมเอ่อเหล็กต่อครับ ต่อสองอันประสานเข้าหากันนะครับ แบบนี้เลยครับผมทำงานคนเดียวก็จะลำบากหน่อยนะครับผม <laughs> ลำบากแบบนี้เลยครับอ่าเห็นว่าสังเกตนะครับ ทักษะการทำของผมนะผมก็จะนำเหล็กนะครับ เหล็กมาดามแบบนี้พี่สังเกตด้านเสาด้านข้างนะครับผมก็จะดามแบบนี้ครับ เพื่อให้เหล็กได้ฉากครับ สังเกตนะครับว่าโต๊ะชิ้นงานผมก็จะเป็นเนื้อโลหะเป็นเหล็กเหมือนกันครับ ก็สามารถที่จะเชื่อมติดกันได้ครับผม อันนี้ผมก็ทำตัวตัวกรอบก่อนครับผม ชิ้นงานก็จะอยู่ประมาณนี้เลยครับ อ่าเราก็เชื่อมแท็กไปเลยทำงานคนเดียวครับ เหนื่อยนิดนึง <laughs> อนาคตถ้าเอ่องานเยอะก็จะหาจ้างลูกน้องสักหน่อยครับผม แต่ตอนนี้พอทำได้เองก็ทำไปก่อนนะครับผม อ่าชิ้นงานก็ต้องรอกันหน่อยครับว่าคนที่สั่งเข้ามาครับผม <laughs> ก็จะช้านิดนึงครับผมทำคนเดียวแหละครับ อันนี้ผมก็ทำการตัดเหล็กครับ ตัดเหล็กทำเป็นปากฉลามแบบนี้นะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่จะติดล้อนะครับผม ผมก็จะทำคู่สองอันเลยนะครับ ต่อหนึ่งหนึ่งข้างนะครับผม อันนี้ผมก็จะเชื่อมหนึ่งอันก่อน แล้วก็จะเชื่อมรอบตัวเลยครับ ทั้งด้านนอกด้านในด้านหลังครับ อ่ะประมาณนี้ครับ ชิ้นงานครับ อ่ะเดี๋ยวก็จะเชื่อมประมาณนี้ครับผม อ่ะสังเกตชิ้นงานผมนะครับ ล้อก็จะใส่ลักษณะนี้ สาเหตุที่ใส่แบบนี้นะครับ ผมก็จะติดไม้ด้านข้างครับ เพื่อที่จะขยับออกมานะครับ ไม่ให้ล้อไปชนไม้ครับ ไม่งั้นล้อมันจะหมุนไม่ได้สามร้อยหกสิบองศานะครับผม อันนี้ผมก็จะเจาะรูเพื่อที่จะร้อยครับ สาเหตุที่เจาะนะครับเพื่ออะไรครับ เพื่อการซ่อมบำรุง maintenance นะครับ ล้อเกิดการชำรุด อ่า ลูกปืนแตกอะไรนี้เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนซ่อมได้นะครับผม อ่า ก็จะใส่น็อตลักษณะนี้เลยครับ ใส่น็อตสี่ตัวครับ ก็เท่ากับใส่ใส่สี่ชุดเลยนะครับผม อ่า ประมาณนี้ครับชิ้นงาน อ่า ก็ลอง test หมุนดูก่อนครับผม น็อตอันที่ยาวเราก็ตัดออกไปนะครับ อ่า ต่อมาครับผมก็จะตั้งเสาขึ้นไปสี่ต้นครับ เสาที่ผมจะตั้งขึ้นไปครับผมจะใช้เป็นเหล็กสามคูณสามนะครับผม เราก็ต้องหาระดับหาชิ่งนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อม track ก่อนนะครับผม อย่าเพิ่งเชื่อมเดินเต็มนะครับ เรารอประกอบส่วนด้านบนให้ได้ก่อนครับ แล้วค่อยเชื่อมเดินเต็มนะครับผม อ่า ชิ้นงานเราก็ทำคนเดียวนี้แล้วก็จะเหนื่อยๆหน่อย <laughs> อ่า อันนี้เราก็จะใช้เหล็กสองคูณสองนะครับ พาดกันแบบนี้ครับผม แล้วก็ทำการเชื่อม track นะครับ อ่า ทำแบบนี้รอบตัวเลยนะครับ ทำทั้งหมดสี่ สี่ชิ้นเลยนะครับผม สังเกตนะครับ อ่า ได้ประมาณนี้ครับชิ้นงาน ก็จะเป็นกรอบด้านบนประมาณนี้ครับ แต่ว่ายังไม่จบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าทำอะไรกันต่อครับผม <laughs> ต่อมาครับผมก็จะทำบาร์ครับ บาร์รอบตัวครับ เป็นบาร์สามด้านเลยนะครับผม บาร์ของผมนะครับก็จะกว้าง สิบสอง นิ้วครับ ลูกค้าอยากได้ สิบสอง นิ้วก็ประมาณ สี่สิบสาม เซนหรือไอ้สามสิบ สามสิบสาม เซนหรืออะไรเนี่ยผมก็จำไม่ได้ครับผม อ่า ชิ้นงานก็จะมีข้างสองข้างแล้วก็ด้านหน้าครับผม ผมก็จะตัดฉาก สี่สิบห้า เข้ามาแบบนี้ครับ แล้วก็มาประกอบแบบนี้เลยนะครับผม ชิ้นงานผมก็ทำง่ายๆครับ แต่ว่าทำให้มันดีครับ ทำให้มันออกมาดีนะครับผม แบบนี้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะนำไปติดตั้งยังไงนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าชิ้นงานครับ เราจะได้แบบนี้สองชิ้น แล้วก็อันยาวหนึ่งชิ้นนะครับ จะติดยังไงก็มาดูครับผม สำหรับงานที่ผมทำคนเดียว ผมก็จะมี C-clamp นะครับ C-clamp จับแบบนี้ครับ สังเกตนะครับ แล้วก็จะมี เอ่อ ลูกล้อ เอ้ย เขาเรียกว่าบานพับครับ บานพับ แต่ว่าผมใช้เป็นลูกกลึงนะครับผม ลูกกลึงวางสองชิ้นแบบนี้ครับผม ก็ดูครับ การวางผมก็จะวางประมาณนี้นะครับ แต่ละคนจะมีการวางแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ครับ อ่า ผมก็จะวางกลางเส้นพอดีครับ แบบนี้ครับ ทั้งสองฝั่งก็จะเท่ากันครับ ลองสังเกตครับ อ่า เห็นไหม ก็จะกลางเส้นรอยเชื่อมครับ อ่า งานก็ไม่ต้องวัดครับ ได้สองฝั่งเหมือนกันครับ หลายคนก็จะหาว่าผมเป็นวิศวกะนะครับ ผมก็ไม่ใช่วิศวกะครับ ผมก็มีหลักการในการทำงานของผมนะครับ ว่าผมควรทำยังไงให้ชิ้นงานออกมาเท่ากันนะครับ ผมก็จะมี mark ของผมนะครับผม นี่พอ พอ พอผมเชื่อมเทค เชื่อม tack เสร็จแล้ว ผมก็จะทำการเชื่อมเติมเต็มครับ แล้วก็ลองโยกขึ้นดูนะครับ สังเกตนะครับ ของผมงานที่ผมทำนะครับ ผมจะ เอ่อ ทำแบบลอยเลยครับ ไม่ต้องมี เขาเรียกว่าอะไรฮะ ตัวดามครับผม ถ-ถามว่าบาร์อย่างเงี้ยครับ ชิ้นงานคงไม่มีใครขึ้นไปยืนครับ มันก็ไม่ได้รับน้ำหนักอะไรมากมายนะครับผม เขาก็บอกว่าวางพวกขนมน้ำหนักไม่เบาครับ ไม่เกิน สองกิโลครับ ต่อหนึ่งข้างครับ ที่จะวางครับ ก็เป็นพวกขนมปังอะไรประมาณนี้ครับผม ส่วนตัวยาวครับ เราก็ควรเสริมกลางครับ ใส่สักสามชิ้นครับ สามตัวครับผม อ่า พอเราใส่ เราเชื่อมแท็กเสร็จแล้วเราก็ลากเดินเต็มเลยครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูครับชิ้นงานตอนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับผม สามด้านเลยนะครับ ทั้งสามด้าน อ่า นี่เป็นชิ้นงานทั้งสามด้านนะครับ ที่เสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองเทสเปิดดูนะครับ อ่า เราก็จะเปิดขึ้นแบบนี้เลยนะครับผม ชิ้นงาน ประมาณนี้เลย ทั้งสามด้านเลยนะครับ ส่วนด้านกลางครับ ผมก็จะมีตัวข้าวนะครับ ตัวข้าวที่จะรับน้ำหนักครับ ได้มากครับผม ก็ใส่ไปสี่ตัวเลยครับ ตัวกลาง <laughs> ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทำประตูครับ ประตูนะครับ ผมก็จะทำประตูเปิดปิดสองฝั่งนะครับ ประตูก็จะกว้าง แปดสิบ ครับ สูง หกสิบห้า เซนติเมตรนะครับผม ก็จะต้องทำตัววงกบทั้งสองฝั่งครับ เพื่อให้มีร่องกลางไว้นะครับ สาเหตุที่ทำร่องกลางเพราะอะไรครับ ถ้าประตูนะครับ สมมุติว่าถ้าชิ้นงานยาว สอง เมตร ถ้าเราทำประตู หนึ่ง เมตรไปเลยครับ มันจะทำให้ประตูครับเปิดลำบากครับ มันจะใหญ่ครับ อ่า แล้วเราก็จะใส่หูช้างแบบนี้ครับ เราก็ต้องผ่าเหล็กครับ ผ่าเหล็กเข้าไป อ่า เดี๋ยวจะมาผ่าเหล็กครับ เราก็ทาบไปแล้วครับ มาร์กไปแล้วนะครับผม เราก็จะบากใส่ตัว เอ่อ ไอหูช้างของเราเนี่ยนะผมเข้าไปแบบนี้เลยนะครับผม นะ ชิ้นงานก็จะได้ประมาณนี้ครับ ถ้ามันเกินไปครับ เราก็อย่าให้มันเกินมากครับ เพื่อที่ตอนเชื่อมครับ มันจะได้สนิทครับ สวยงามตามท้องเรื่องอะไรประมาณนี้ครับผม <laughs> ต่อมาครับผมก็จะมาใส่วงกบประตูเลยนะครับผม วงกบประตูครับผมก็จะทำเข้าฉากมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมเติมครับ ชิ้นงานจะได้ไม่ดึงมากครับอ่าก็แล้วแต่ทักษะคนทำครับ ก็หลายคนก็ร้อยช่างก็ร้อยร้อยช่างก็ร้อยแบบแหละครับผม แต่ว่าจะมีช่างที่ไหนนะครับ มาแชร์เทคนิคดีๆให้พี่ๆแบบผมนะครับผม ผมบอกหมดครับ ผมไม่เคยกักใครเลยนะครับ ชิ้นงานครับ ผมอยากให้คนที่แบบว่ามาดูงานผมอะแบบสามารถนำไปต่อยอดไปทำอะไรได้นะครับผม แต่ว่าชิ้นงานชิ้นนี้ถ้าชอบก็จะทำตามผมไม่ได้ว่าครับ เพราะว่าแบบนี้ผมก็คิดลองคิดทำเองขึ้นมาครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าแบบที่ผมทำมันจะสวยขนาดไหนครับผมอันนี้เราก็ลองเปิดปิดดูครับ ก็โอเคเราก็ไปทำอีกฝั่งครับ ต่อมาครับ ผมก็ส่งงานลูกค้าลูกค้าบอกว่าอยากได้ป้ายครับอ่าไม่เป็นไรครับ ผมก็ต่อเหล็กขึ้นไปแบบนี้ครับ <laughs> ไม่ใช่ปัญหาครับผมต่อเหล็กขึ้นไปครับ เพื่อที่จะทำป้ายครับ และแกก็บอกว่าไอตัวป้ายนะขอยึดให้ยื่นออกมาด้วยนะครับ ไม่ได้ว่าจะทำติดพอดีครับอ่าเดี๋ยวมาดูครับว่าผมคิดไอเดียจะทำแบบไหนนะครับผมอ่านี้ผมก็จะต่อเสาขึ้นไปสองเสาก่อนนะครับ ต่อเสาขึ้นไปเลย ดันขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับผม เราก็ต้องหาระดับด้วยนะครับ หาระดับหาฉากอะไรให้ได้นะครับ <laughs> เราเป็นช่างที่มีระดับนะครับผม ระดับอินกับวินเทจ <laughs> ระดับอินกับวินเทจแล้วด้วย โอเคครับ อ่า ต่อมาครับผมก็จะมาทำป้ายครับ ตัวโครงสร้างป้ายนะครับผม อ่า นี่ก็เชื่อมคล้ายๆกับตัว เอ่อ ตัวบาร์ด้านหน้าครับผม อืม นี่เดี๋ยวก็จะมาใส่ครับผม ใส่ไปเลยแบบนี้ครับ เจาะ mark ครับ ใช้ clamp บีบก่อนครับผม เราต้องใช้ clamp บีบครับ เพื่อที่จะ mark รูครับ แล้วก็เจาะร้อยผ่านครับ งานของผมนะครับ ต้องมีวินเทจอยู่แล้วครับผม อันนี้ก็ใช้ clamp บีบข้างหนึ่งแล้วก็มาใช้ clamp บีบข้างหนึ่งครับ อ่า แล้วเราก็จะทำการเจาะรูครับ เจาะรูร้อยน็อตครับ เพื่อให้ชิ้นงานมันยื่นออกมานะครับผม ก็ตามคอนเซปต์ครับผม เป็นงานประกอบได้ครับ หรือแบบรื้อประกอบได้ อ่า พอเราเราได้ตำแหน่งแล้วได้ดิ่งได้ฉากแล้วเราก็เจาะรูไปเลยครับ เจาะรูทะลุไปเลยครับ เพื่อที่เราจะร้อยร้อยสกรูผ่านนะครับผม ก็ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะครับ อ่า ชิ้นงานของเรา ก็จะเจาะลำบากหน่อยครับ เราก็ต้องเจาะไล่ระดับไปเรื่อยๆครับ เพราะว่า เอ่อ สกรู เอ่อ น็อตที่เราจะมาใส่ครับ เป็น เอ่อ เอ่อ สี่หุนนะครับ สี่หุนก็สิบสองมิลกว่าครับผม อาจจะร้อยผ่านแบบนี้ครับ ชิ้นงานก็จะประมาณนี้ครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะเอาตัวป้ายของเรามา มาใส่แบบนี้ครับ อ่า ชิ้นงานก็จะประมาณนี้ครับ นี่ก็แค่ลองเทสดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเนาะรื้อออกไปทำสีครับผม อ่า ประมาณนี้เลย ชิ้นงานก็มุมรวมๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ได้อยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปทำอะไรต่อก็เดี๋ยวมาดูกันครับผม ต่อมานะครับ ผมก็จะนำตัวชิ้นงานของผมนะครับ มาเสริมให้มันสวยงามหน่อยครับ ก็จะตัดเหล็กเข้ามาพาดแบบนี้ครับผม มาพาดทั้งสองฝั่งครับ ก็เป็นการเสริมเสริมแรงด้วยนะครับ พูดง่ายๆครับ อ่า ฉากไฟออกมาแบบนี้เลยครับ ลงมาจากตัวโครงป้ายครับ เหมือนกับตัวดึงให้ชิ้นงานมันแข็งแรงขึ้นนะครับผม ต่อมานะครับ ผมก็จะมาทำหูยึดครับ หูยึดตัวตัวบางเราครับ สามารถที่จะเก็บได้ลักษณะงานก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เราจะยึดยังไงก็มาดูกันครับผม ผมก็จะเจาะรูทะลุไปก่อนครับ แล้วก็ใส่สกรูนะครับ ทะลุไปหาอีกฝั่งเลยครับ แล้วก็มาครับแบบนี้ครับ เจาะรูครับ เพื่อทำตัวสับนะครับ ระหว่างตัวสับครับผมก็จะรองด้วยแหวนนะครับ เพื่อไม่ให้ชิ้นงานนะครับ มันทำให้เหล็กถลอกครับอ่ะก็จะประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวเราจะตัดออกครับผม หรือว่าเราจะเชื่อมแท็กก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเลือกที่ไม่เชื่อมแท็กเผื่อเรามีการเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ก็จะสับอยู่ประมาณนี้ครับลักษณะงานที่ได้นะครับผม ต่อมานะครับ เดี๋ยวจะมาทำอะไรครับอ่ะเราก็มาดูครับ จะสาธิตการใช้ก่อนครับว่าทั้งสามด้านครับเป็นยังไงครับผมอ่ะเดี๋ยวจะเอาลงให้หมดเลยนะครับ พี่ๆจะได้เห็นชิ้นงานครับ อันนี้ก็สามารถเอาลงง่ายๆเลยนะครับผมสามด้านแบบนี้เลยอ่าแบบนี้เลยครับ ก็สามารถเก็บได้ครับ ชิ้นงานก็ไม่ดูรกทกจนเกินไปนะครับ <laughs> ต่อมานะครับผมก็ทำการทาสีดำด้านนะครับ การทาของผมผมจะใช้เป็นลูกกลิ้งครับ เป็นลูกกลิ้งแบบว่า เอ่อไอ้นี่ละเอียดครับ ผมก็จะเรียกว่าไงดี ลูกกลิ้งละเอียดครับ เป็นแบบขนละเอียดครับ ไม่ใช่แบบขนสำหรับทาปูนทาอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นขนสำหรับทาเหล็กครับผมชิ้นงานผมก็ทาไปเลย ก็จะทำให้ชิ้นงานนะครับ สวยครับ ไม่มีรอยเยิ้มเท่าไหร่ครับ ไม่มีรอยเยิ้มของเหมือนแปรงครับ ถ้าเราทาแปรงก็จะมีพวก น้ำรอยน้ำหยดลงมานะครับผม นี่ผมก็ต้องทาให้ได้รอบตัวเลยครับ ทาไปเรื่อยๆครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรครับการทาเนี่ยครับ เพราะว่าไม่ได้ทาแค่รอบเดียวจบครับ ต้องทา สองถึงสาม รอบเป็นอย่างต่ำครับผม อ่า ทาไปเรื่อยครับ <laughs> รายละเอียดมันเยอะครับการทาครับ เพราะว่าชิ้นงานมันค่อนข้างซับซ้อนนะครับ ทำให้การทาครับ มันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ ชิ้นงานตัวเนี้ยผมไม่ได้ไม่ได้คุยนะ ผมทำอยู่เกือบสิบวันนะครับผม เพราะว่ารายละเอียดเยอะจริงๆ อันนี้ผมก็จะตัดตะแกรงครับ ตัดตะแกรงไปใส่ตัวป้ายครับผม อ่า แล้วตัดตะแกรงไปใส่ตัวป้ายครับ มาดูครับว่าเราจะตัดยังไงนะครับผม อ่า ตัดแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะยิงสกรูครับ เราจะวางทาบไปแล้วก็ยิงสกรูด้านหลังครับผม สาเหตุที่ผมไม่เชื่อมเพราะอะไรนะครับ ผมว่าถ้าการยิงสกรูมันจะแข็งแรงกว่าการเชื่อมครับ เพราะว่าผมใช้เป็นน็อตหัวบานนะครับ การเชื่อมนะครับผม เพราะว่าตัวแผงเรามันหนาแค่มิลสอง มันทำให้ฝ่อครับ มันก็จะไม่ค่อยเชื่อมติดสักเท่าไหร่ครับผม การยิงสกรูดีกว่านะครับ ผมก็ไม่รู้ครับ แล้วแต่เทคนิคของใครครับ แต่ว่าผมเลือกยิงสกรูดีกว่า เราสามารถดึงได้ด้วยครับ อ่ะ ก็จะดึงประมาณนี้ครับผม ทำให้ชิ้นงานออกมาดีครับ พอเราทาสีไปแล้วเราก็จะไม่เห็นหัวตะปู มันก็จะเนียนตาตามไป ไม่มีใครสังเกตแล้วครับว่าเรายิงหัวน็อตครับ แล้วทำให้ชิ้นงานแข็งแรงกว่าด้วยครับ ส่วนที่เหลือเสือ ส่วนที่เหลือครับ ผมก็จะมาใส่ด้านบนแบบนี้เลยครับ แล้วก็ยิงสกรูแบบนี้ครับ อ่า แล้วก็จะมีเศษเหลือเล็กน้อยครับ ผมก็จะเลือกยิงด้านข้างทั้งสองฝั่งครับผม อ่า ตัดมาแบบนี้เลยครับ แล้วก็ทำการยิงนะครับผม ก็ทำให้ชิ้นงานครับ ดูมี texture มีความสวยงามมากขึ้นครับ แล้วก็ทาด้วยสีดำด้านครับ ดำด้านครับผม อ่า ประมาณนี้เลยนะครับผม ทาไปเลยครับ แล้วก็มาทำการขัดไม้ครับ ขัดไม้เพื่อจะไปทาสีน้ำมันนะครับผม อ่า พอขัดเสร็จแล้วเก็บ เอ่อ ลบคมอะไรเสร็จแล้ว เราเดี๋ยวจะไปทาสีน้ำมันครับ สีน้ำมันที่ผมใช้ครับ ผมเลือกเป็นสีน้ำมันวานิชครับ เพื่อที่จะทำให้ชิ้นงานเหลืองอร่ามครับ สวยงามครับ ใช้เป็นสีไม้จริงครับ ไม่มีการย้อมเลยครับ อันนี้นะครับผม อ่า ชิ้นงานก็เดี๋ยวมาดูว่าชิ้นงานที่เราได้จะเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้เราก็ทาตัวพื้นไม้นะครับผม อ่า ทาไม้ไปเลย ทายาวๆเลยครับผม อ่า ส่วนคนที่ชอบงานไม้นะครับผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องยากครับเราสามารถจะมาพัฒนาตัวเองได้ครับผมก็ไม่ได้เรียนเกี่ยวพวกงานไม้มาครับผมก็มาฝึกเอาครับผมก็ดูดูนู่นนี่นั่นดูก็ทำบ้างอะไรบ้างครับก็สามารถนำมาต่อยอดทำเป็นชิ้นงานของผมได้ครับผม <laughs> เดี๋ยวนี้ครับการสื่อสารการดูมันเยอะครับอย่างผมผมก็มาทำสอนของผมครับในเทคนิคที่ผมพอมีครับผมพอสอนใครได้อะไรนิดหน่อยผมก็ไม่ให้คำแนะนำครับผมไม่ค่อยอยากใช้คำว่าสอนเท่าไหร่ครับอันนี้ก็เป็นชิ้นงานที่เราทาสีเสร็จแล้วนะครับผมทาไปอยู่เกือบๆ สี่ห้ารอบเลยครับผมอันนี้ก็จะเป็นตะแกรงด้านบนครับก็สวยสดงดงามครับต่อมาเดี๋ยวผมจะมาทำการประกอบพวกไม้เข้ากับเหล็กกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูครับว่ามันจะออกมาดูดีแค่ไหนอ่าสังเกตนะครับพื้นล่างครับผมจะใส่เป็นไม้หนาครับไม้หนานี้สำหรับกันน้ำเลยนะครับเป็นไม้อัดกันน้ำครับก็โอเคครับมันก็ช่วยให้ไม้ครับอยู่ได้ยืดระยะเวลาได้นานสุดครับ ส่วนขอบครับตัวเว้าครับผมเว้าเว้าตัวตัวบานพับครับผมก็จะเว้าโดยการใช้จิ๊กซอว์นะครับตัดแบบนี้เลยอ่าตัดไปเลยนะครับเดี๋ยวจะมาใส่ยังไงก็มาดูนะครับผมใส่แบบนี้ครับแล้วก็ทำการยิงสกรูครับยิงสกรูด้านบนครับ สาเหตุที่ผมต้องยิงสกรูด้านบนนะครับไม้มันค่อนข้างบางครับเพราะว่าทางเจ้าของงานเขาขอแค่สิบมิลพอนะครับถ้าว่ามันไม้มันหนาครับผมก็จะยิงจากด้านล่างขึ้นมาเพื่อให้นานงานออกมาเนียนที่สุดครับแต่ว่ามันทำได้ประมาณนี้ก็ต้องตามนี้แหละครับผม <laughs> ชิ้นงานก็จะได้ประมาณนี้เลยอ่ะต่อมาครับผมก็จะมาวางด้านบนแบบนี้เลยนะครับ ยิงตัวเพิ่มไปอีกหน่อยครับอ่าทำสามฝั่งสามฝั่งเลยครับตัวบาร์ครับตัวบาร์จะทำอยู่สามฝั่งเลยนะครับ ยิงไปเลยครับผมทำไปเรื่อยๆครับ <laughs> แม่ก็ช่วยฝาดนะครับ <laughs> อ่า นี่เราก็จะพอดูว่าโอเคแล้วต่อมาครับถ้าเรายิงสามฝั่งเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาใส่ไม้ตัวกลางครับส่วนที่ผมเว้านะครับจะเว้าหลบเสาเสาด้านบนนะครับผมที่จะมีสี่เสาครับผมก็จะเว้าแบบนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวจะมาใส่ครับใส่ประกอบไปเลย ชิ้นงานก็เริ่มสวยแล้วนะครับ <laughs> อันนี้ก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมอ่าแล้วมาใส่บานประตูครับ ไม้บานประตูก็จะใส่สองฝั่งครับแล้วจะมีตัวปิดกลางครับอ่าตัวปิดกลางที่ผมบอกคืออยากให้ประตูมีขนาดความความกว้างแคบลงมาหน่อยครับผม ประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวทำการยิงสกรูครับยิงสกรูอัดไปเลยนี่เราก็ตอกให้มันเข้าหน่อยครับผม ประมาณนี้ครับแล้วก็เช็ดทำความสะอาดครับใส่ตัวด้านข้างครับแล้วก็ทำการยิงสกรูครับยิงทั้งสามสามช่วงเลยครับยิงทุกยิงทุกแผ่นนะพูดง่ายๆครับผม <laughs> ชิ้นงานแล้วก็ต้องยิงทุกแผ่นนะครับเพื่อไม่ให้ชิ้นงานมันหลุดออกมาครับผม อ๋อยิงไปเลยยิงไปเลยครับ ชิ้นงานก็จะรูปร่างออกมาอันนี้จะเป็นด้านข้างครับด้านข้าง ด้านข้างแม่ผมก็ช่วยจับดันหน่อยครับผม ดันไปเลยครับ เพราะว่าชิ้นงานมันมันขยับได้ครับมันก็ทำให้เรายิงยากขึ้นครับ ยิงตามคานเหล็กนะครับผม ต่อมาก็จะพลิกมาใส่ด้านหน้าครับอ่าด้านหน้าก็จะใส่แบบนี้เลยนะครับ ก็ชิ้นงานออกมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับก็เกือบจะสวยแล้วครับ <laughs> อ่านี่ก็ยิงไปเลยครับไล่ยิงครับเพื่อชิ้นงานแข็งแรงครับผม ประมาณนี้ครับแล้วก็เช็คดูครับว่าเรามีเหล็กตรงไหนครับเราก็ยิงยิงไปเลยครับผมเพื่อให้ชิ้นงานแข็งแรงครับสองฝั่งครับดึงมาแบบนี้เลยนะครับผม อ่า วางลงครับ อันนี้ด้านข้างอีกข้างหนึ่งก็ปิดไปเลยครับผม อ่า ประมาณนี้เลย ยิงไปเลย <laughs> ก็เป็นงานยิงไม้แล้วหลักๆครับตอนนี้ครับ ดูกันเพลินๆครับ สนุกสนุกครับ ต่อมาครับ เดี๋ยวก็จะมาใส่ตัวป้ายครับที่ผมบอกครับ เป็นป้ายที่ผมประกอบโดยการใช้น็อตนะครับ เป็นสกรูเขาเรียกเกลียวสตัดครับผม เกลียวสตัดยิงแบบนี้ครับ ก็จะใส่สองฝั่งครับ ก็จะมีช่องแก็บครับให้ยื่นออกมาแบบนี้ครับผม ก็เป็นไอเดียของผมเองครับ แล้วก็มาใส่มือจับครับ อ่า มือจับ แล้วเดี๋ยวเราก็ทำการเก็บสีเล็กน้อยครับ ตามที่มันถลอกแบบรอยอะไรเงี้ยครับผม ชิ้นงานตอนนี้ก็ไม่ได้ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อยู่ประมาณ เอ่อ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บรายละเอียดอีกเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม อ่า ชิ้นงานก็จะได้ประมาณนี้ครับ ลักษณะงานครับ สวยสดงดงามครับ เป็นเคาน์เตอร์สามฝั่งครับผม อ่า ขอก็สามารถใส่อย่างนี้ครับ แบบมีขอสับครับ ตอนที่เราเก็บร้านอะไรเงี้ยครับผม เพื่อแบบพื้นที่แคบๆครับ อยากให้มีพื้นที่ครับ อันนี้ก็เป็นขาลอยครับ ไม่ได้มีดามอะไรเลยนะครับผม ชิ้นงานมันแข็งแรงอยู่แล้วครับ เพราะว่าเหล็กชนเหล็กครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมาประกอบให้ดูครับ การเก็บทำความสะอาดครับ อ่า เราก็จะเก็บแบบนี้เลยนะครับ ใส่มาแบบนี้เลย สามด้าน สามด้านละอัน อ่า สวยงามครับ แล้วก็ออก อ่า ชิ้นงานก็จะได้อยู่ประมาณนี้ แล้วก็เก็บไปเลยครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูมุมหลายๆมุมนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตะแกรงเหล็กครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ชิ้นงานก็ถือว่าออกมาสวยนะครับ โอเคเลยนะครับผม ประตูก็จะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมาเก็บหัวน็อตด้านในหน่อยครับ ที่มันยื่นออกมาครับ ก่อนที่จะส่งลูกค้าครับ แล้วก็เก็บสีอีกหนึ่งครั้งครับผม อ่า เป็นหัวน็อตครับ ทีนี้ก็อยากให้มาดูชิ้นงานครับ เพราะว่าเห็นพี่ๆหลายคนครับ เฝ้ารอชิ้นงานตัวนี้อยู่ว่าไหร่จะลงคลิปสักทีอะไรเงี้ยครับ ก็เลยต้องรีบมาทำให้พี่ๆครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดรายละเอียดเรื่องสีเล็กน้อยครับผม
ถ้าพี่ๆชอบครับก็ฝากกำลังใจให้อินกับวินเทจด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ